ทีนี้ไปที่ฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะที่จะลงเล่นคืนนี้กับ
อืม
เอฟ เอ Cup ค่ะก็มีข่าวร้ายนะคะเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลก็ได้แถลงออกมาแล้วว่าทางคอนเนอร์แบรดลีย์น่าจะไม่ใช่น่าจะละก็คือปิดเทอมฤดูกาลนี้พักยาวแน่นอนแล้วก็เอออาการเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นที่แบบ เอ ซี แอล ขาดหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นหัวเข่านะแล้วก็กระดูกเอ็นหัวเข่าข้างซ้าย
อืม ครับ
นะคือไม่ได้พบความเสียหายของเอ็นไขว้หน้าแต่แต่ก็มีอาการแบบที่ที่ต้องพักผ่าตัดอะแล้วก็พักยาวจนจบฤดูกาลยังไม่มีกรอบระยะเวลาในการพักฟื้นด้วยนะคะก็ทำให้แน่นอนเสียหายมากๆสำหรับลิเวอร์พูลและที่เสียหายกระเทือนไปก็คือไอร์แลนด์เหนือที่จะเพลย์ออฟฟุตบอลโลกเจอกับอิตาลีเดือนมีนาคมนี้ด้วยโอ้โหเสียดายอะแล้วคือแบบแฟนลิเวอร์พูลเซ็งนะพุ่งตรงเพราะอะไรแบรดลีย์อะตอนวันที่เล่นวันนั้นเนี่ยกับฟิมปงกำลังมากำลังดีๆเลยอะ
กำลังเล่นดี
เออแล้วก็กลายเป็นแบบเสียตำแหน่งแล้วหลังก็น้อยอยู่แล้วอะตอนเนี้ยคือมันกลายเป็นแบบแบรดลีย์เจ็บไปอีกคนนึงแถมเจ็บแบบเจ็บยาวเจ็บปิดเทอมอ่ะก็ต้องดูนะคะว่าลิเวอร์พูลจะมีการขยับเคลื่อนไหวอะไรในตลาดเดือนมกราคมนี้หรือเปล่านะส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลคืนนี้ค่ะอาร์เน สล็อตเองนะก็ยืนยืนยันว่าจะจัดตัวผู้เล่นแข่งขันใน เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาอ่ะแน่นอนสิฤดูกาลที่แล้วนี่เอาเป็นไงล่ะเอาเด็กลงเอาอะไรลงไปก็โดนอะ
เดี๋ยวก่อนนะ ปีนี้ที่เขาโดนวิจารณ์คือคาราบาวใช่ป่ะ ที่เอาเด็กลงพร้อมกับเคียซ่าแล้วต่กรอบ
คาราบาว ใช ใช่ที่บอกสิบเคียซ่าก็เอาไม่อยู่อ่ะ
แพ้คาบ้าน
นะ ใช่ค่ะก็ซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลไม่มีโปรแกรมคาราบาวคัพแล้วนะคะก็ดังนั้นเนี่ยจะยึดผู้เล่นชุดเดียวกับที่เจออาร์เซนอลนั่นแหละอาจจะเปลี่ยนแปลงบางรายชื่อแต่ว่าก็น่าจะไม่ได้แบบเหมือนถึงขั้นแบบ
ครับ
ขนสำรองลงอะไรขนาดนั้น
อือฮึ
นักข่าวก็ถามเรื่องเคียซ่าเพราะว่ามันมีประเด็นซุบซิบมาว่าเคียซ่าอยากย้ายออกแต่ลิเวอร์พูลให้เหตุผลกับทีมจากฝั่งเซเรียอาว่าไม่ได้เคียซ่าเป็นนักเตะที่สำคัญของเรา
ครับ อืม
และตอนนี้บวกกับแบบอีซักเจ็บก็ปล่อยไม่ได้แต่อันนี้ข่าวบอกเลยวงเล็บนะซุบซิบนะแล้วประมาณว่าทุกคนเคียซ่าก็รู้สึกประมาณว่าแบบแหมพอฉันจะไปแกก็ไม่ให้ไปอยู่ก็ไม่ให้เล่น
อืม
อาร์เนอร์ก็พูดประมาณว่าเคียซ่าเขาบอกกับผมเลยนะว่านี่เป็นแบบสิ่งช่วงเวลาที่เขาได้ลงเล่นเยอะที่สุดเลยแบบในตั้งแต่แบบ
เขาประชดเปล่าอาร์เนอร์
ถูกดิฉันก็เลยอยากจะบอกว่าได้ดูสีหน้าเขาไหมคะว่าเขาพูดแบบประชดหรือเปล่า
<laughs> ดูคุณไม่เอา
อ่ะแต่
manager เลยอ่ะ ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ฉันแบบฟังแล้วฉันก็ส่งฉันเป็นทีมเคียซ่าไงแต่ก็เข้าใจแหละเพราะเห็นเขาลงไปเล่นก็มันไม่ได้มีเกมให้เล่นเนอะพอลงมันก็จูนไม่ติดอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยสล็อตก็คือเคียซ่ากำลังเหมือนจะมีความหวังสุดท้ายสล็อตก็พูดว่าไม่แน่ยูโก้อาจจะกลับมาในเกมนี้อ้าวอ้าวดับฝันฉันอีกแล้วเคียซ่าบอกเอกิติเก้ไง
อืม ใครนะ อ๋อ
อาจจะกลับมาในเกมนี้ก็เลยต้องดูว่าจะ
ฮฮูโก้อ่า
<coughs> จะเป็นยังไงนะคะก็เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาฟิตพร้อม
อืม
และส่วนสื่อถามประเด็นนี้น่าสนใจ ก็คือเรื่องกรณีของดาวรุ่งอย่างเจเดนแดนส์แล้วก็ริโอเอ็นกูโมฮาที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักนะสล็อตก็บอกว่า คุณรู้ไหมเราได้รับบทเรียนจากการบาดเจ็บของเจเดนแดนส์ที่แพทย์เนี่ยเตือนว่าคุณ
โอ้โฮเห็นไหม
เราเราไปเร่งเขาเกินไป การฝึกซ้อมหนักเกินกว่าเด็กที่อายุ สิบเก้า ปีควรจะเป็นทำให้ส่งผลต่อกล้ามเนื้อและกระดูกของนักเตะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอนออนไลน์นี้เราเล่าให้ฟังประสบการณ์จริง ซึ่งทำให้ทีมงานก็เลยต้องระมัดระวังในการใช้งานริโอด้วยเช่นกัน ก็คือจะต้องแบบมีวันพักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมีวันพักแบบสองวันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่สามารถแบบอัดเต็มได้นะคะ
เขามองในมุมหลายอย่างอะ อืม
เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยประมาณนั้นนะก็เกมนี้คืนนี้นะคะจะแข่งขันตีสองครึ่งแต่ใครนอนดึกไม่ไหวต้องตื่นเช้าหรือใดๆเดี๋ยวมาดูรีรันได้เรามีรีรันให้ได้ชม
ใช่ครับ
วันอังคารตอนสี่ทุ่มครึ่งทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหกนะคะ
ใช่ครับ